อุ้ยมันขาวงามแท้จ้าว้ายพี่น้องมึงนี่ขาวงามกินเบิ่งพุ่นพุ่นไม่จ้าพี่น้องป้าดเลี้ยงใส่ลายอยู่พุ่นพุ่นพุ่นจ้าแม่มันนี่หมู่เดียวนี่จักดอกเบิ่งได้อจ้าพี่น้องข้อยสินับให้เบิ่งหนึ่งดอกโอ้สองดอกสามดอกไปอู้ยพี่น้องมึงนี่ขาแน่นๆตันๆอีกแล้วจ้าพุ่นพุ่นน่ะมึงนี่จ้าพี่น้องงามบ่ป๊าดมาผู้ดีแท้นี่นี่แต่ผู้ดีทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องมึงนี่สวัสดีค่ะพี่น้อง มาปีนเขาอีกแล้วเด้อจ้ามื้อนี้ก็ได้ มาช่วงบ่ายค่ะ คือฝนสิตกนี่แหละไปจ้าพี่น้อง มาปีนเขาหาเห็ดอีกมาเด้อจ้าอันพอดีมีมาหุ่นจ้าพี่น้อง มีมา เห็นบ่
You ever been around horses?
อันมีมาย่างอันนำทางไปจ้าพี่น้องไปเขาป่าหาเห็ดจ้าพี่น้องนี่จ้าพี่น้อง
Smile, girls, you're on camera. Howdy, howdy.
ฮัลโหลอุ้ยคาวบอยจ้ะพี่น้องเป็นครอบครัวมากครอบครัวพ่อแม่ลูกจ้ะไปข้อยก็ไปหาเห็ดละบาดที่นี่จ้ะพี่น้อง ไปจ้าเข้าป่าหาเห็ดข่อยละเพราะว่ามาเพิ่นออกมาจากอันทางแล้วดีใครมาย่างค่ะ ไปค่ะพี่น้อง ปีนเขาเขาป่าหาเห็ดนำกันจ้าคุณบรรยากาศค่ะคุณนะจ้าป่าเห็ดจ้าพี่น้องดอกแรกแหกมันอุ้ยสองดอกคุณต้นนี้นั่นเอ็ดผู้อยู่โอ้ยจ้าพี่น้อง สองดอกแรกแหกหมานจ้ะ พ่อจุ่มๆนี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ยนี่ดอกหนึ่ง โอ้ยอันนี้น้อยโพด โอ้ยนี่ดอกหนึ่งจ้ะ จ้ะพี่น้องนี่ โอ้ยจุ่มๆเลยจ้ะป้านี่ สามดอกแรกแหกหมานก่อน ป้าจ้า ไปต่อค่ะ ป้าจังเป็นเห็ดอีหยังแน่ค่ะพี่น้องมึงเนี่ย คุณ เห็ดสารพัดเห็ดแม่ค่ะพี่น้องมึงเนี่ยป้านี่ไหม ป้า เถ่าแล้วก็มีจ้ะพี่น้อง อ่ะย่างเบิ่งชม ย่างเบิ่งชมย่างชมเบิ่ง <laughs> เบิ่งนี่จ้ะ จ้ามันเห็ดอีหยังแน่หลายโพดหลายโพด พุ่นน่ะ อันนี้ให้เบิ่งซื่อๆค่ะว่ามันอลังการป่าเห็ดจ้ะ อืม นี่ โอ้ย เห็ดอันกินได้ก็มีดอกจ้ะแต่ว่าของบ่เอาอันนี้ก็กินได้อยู่นี่นี่นี่ ว่าหังบ่เอาเนาะค่ะ ว่านี่จ้ะพี่น้องอันนี้ก็กินได้เด้อค่ะนี่นี่ ป๊าดดอกนี่ไหมนี่ค่ะพี่น้องเบิ่งนี่ โอ้ย เห็ดนาแลเห็ดกอจ้ะบ่เอาจ้ะ ไป ไปหาเอาแต่เห็ดเพิง หวาน มันหลายโพดอันเห็ดอันมุนี่ อุ้ยนี่เห็ดเพิงหวานดอกหนึงจ้ะ อยู่เชี่ยมเห็ดอันนี่ นี่ นี่จ้ะพี่น้อง สามดอกแรกสี่ดอกแรกแหกหวานแล้วจ้ะ ไปไปต่อค่ะ บรรยากาศไหม จ้ะ ดอกนี้นะคะพี่น้อง แดงจึงครึ่งบักงามเลย ไป อู้ยพี่น้องมึงเนี่ย ขาแน่นๆตันๆเลย ไป เฮ้ย เดี๋ยวค่อยปาดตีนเด้อจ้า ไปไปต่อค่ะ
Which one?
Get the bucket, please. พออีกแล้วจ้าพี่น้องแดงจึ้งครึ่งอยู่นี่
Oh, you got good eyes.
อืมนี่จ้าโอ้ยมันขาวงามแท้จ้าว้ายพี่น้องเบิ่งนี่ขาวงามอุบาทจ้าไปเดินต่อค่ะเห็ดหลายเห็ดหลายเห็ดสารพัดเห็ดจ้า
Good eyes. I didn't see that.
อืมไปขอผ่านจ้ะจ้ะพี่น้องเห็ดอันนี้กินได้เด้อค่ะนี่แต่ว่าข่อยบ่เอาเนาะนี่นี่นี่จ้ะเขียวเขียวนี่จ้ะนี่เห็นบ่จ้ะพี่น้องบ่เอาดอกจ้ะเพราะมันสิหลายเกินนะคะอืมโอ้นี่โอ้นี่จ้ะเห็นบ่อ่ะว่าเอาดอกไปผ่านจ้ะไปหาเอาเห็ดอันมันหลายอยู่ดอกเห็ดบ่อึดจ้ะจ้ะพี่น้องพ่ออีกแล้วโอ้ยป้าดมองนี่แม่เบิ่งในจ้ะพี่น้องแม่เลี้ยงใส่ลายอยู่เบิ่งในจ้ะอืมพุ่นน่ะมีอันสัตว์ป่ามากินเบิ่งพุ่นพุ่นแม่จ้ะพี่น้องป้าดเลี้ยงใส่ลายอยู่พุ่นพุ่นพุ่นจ้ะแม่มันนี่หมู่เดียวนี่จักดอกเบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องข้อยสินับให้เบิ่งหนึ่งดอกโอ้สองดอกสามดอกโอ้ยหัวขาดบ่เป็นหยังจ้ะสี่ดอกห้าดอกแต่ว่าอันนี้เหลือแต่ตอเนาะค่ะเพราะว่าอันสัตว์ป่ามากินแล้วหกดอกนี่น้อยก็สิเอาอยู่บนในบายมันแล้วบายเราก็เอาคือเก่าเพราะว่าขันเอาไว้กับบ่อันบ่ใหญ่จ้ะเจ็ดดอก แปดดอก สัตว์ป่ามากินแล้วอันดอกที่แปดนี่ อันดอกที่เก้านี่ มันสีอันนั้นแล้ว สิบดอกมองนี้ กำลังผูบูขึ้นมาจ้ะ โอ้ย หัวขาดซ้ำ สิบเอ็ดดอก โอ้ย สิบสองดอก ข้อหักก็บ่เป็นหยังเด้อจ้ะขออภัย สิบสามดอกนี่หมองนี้แม่จ้ะพี่น้องมึงเนี่ย พูดน่ะเป็นจีกันจุ่มๆกันขึ้นมาเบิ่งเนี่ยจ้ะพี่น้อง ป๊าดถุยเถอะ กำลังจุ่มๆอยู่ไหมค่ะ สามสิบสี่ มันข่อยนับหลงหรอบ่ฮั่น สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดแม่เบิ่งเนี่ยโอ้ย ขอโทษนะจ๊ะ สิบเก้า ยี่สิบนี่หม่องนี้มีเศร้าดอกค่ะพี่น้อง โอ้ยี่สิบเอ็ดกับดอกนี่จ้า อืม โอ้ย อยู่ในหลายก็ยื้อบ่ถึงหัวขาดไป ยี่สิบเอ็ดดอกหมู่เดียวแม่จ้าพี่น้อง ตรงนี้ พูดหน่อย นี่ขอก็จะใส่กระตาไปจึงไปตัดเนาะจ้า ขากระตันตันก็เอาอยู่ ยี่สิบเอ็ดดอกมองเดียวแม่ค่ะพี่น้อง หมู่เดียวหนึ่ง ตั้งว่าหลาย โอ้ย นี่จ้ะพี่น้องมึงนี่ เป็นจิมจีมกันขึ้นมาเอาโลด เอ้ย หลายหายหลายเฮิรนจ้า ไปนั่นน่ะ เครื่องกระตาแล้วเดี๋ยวยังไปตัด ขา หุ่น มีตาอันรุ่นรุ่นกำลังงามๆไหมจ้ะ ไปย่างต่อค่ะพี่น้อง โอ้ย หลายคักหลายแน่ พออีกแล้วจ้ะพี่น้อง มึงเนี่ยเห็ดหมูอยู่อยู่ในนี่ไหม อืม
Mm.
อืม โอ้ย อืมจ้ะพี่น้องมึงนี่ ไป ไปต่อจ้ะ พออีกแล้ว พออีกแล้วพออีกแล้วจ้า โอ้ยแน่นๆเต็มเต็มเลยโอ้ยนี่อีกสองดอกหนึงพี่น้อง สิได้ข้านเจ็บละบาที่นี่ มันทีหลายมันอยู่ทีกันหลาย จ้ะพี่น้องนี่ อุ้ยเห็ดป่านี่ไหมกะ เบิ่งนี่มีแต่สะออนบ่ค่ะพี่น้องเบิ่งนี่มีแต่ดอกรุ่นๆ กำลังแสบๆไหมจ้าอู้นี่ดอกหนึง อืม อืม จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เครื่องตาแล้ว โอ้พี่ดอกหนึงเอาผู้ใดเตะนี่ แสดงว่าข่อยย่างกายว่างั้นข่อยเตะ มันพ่อใหญ่เตะ โอ้ย โอ้ยตายขอโทษจ้าหลุดมือข่อย เพราะว่าอันย่างกายบ่มีเห็นบ่เห็นอุ้ยนี่ดอกนึง จ้าพี่น้อง อุ้ยเห็ดดอกนี่ไหมโอ้ยเห็ดป่านี่ไหม จ้า โอ้ยพี่นี่ดอกนึงจ้า กำลังขึ้นมานี่นี่ โอ้ยพี่ดอกหนึ่ง มัน โอ้ย กำลังผู้รู้พี่ลี่ขึ้นไหมจ้ะพี่น้อง จ้า ปลานี่ไหม เห็ดดอกงามๆตั้งนั้นเลยจ้า นี่จ้า เอาล่ะ อุ้ยนี่ดอกสองสามดอกป๊าดเดินนี่แม่จ้ะพี่น้องนี่เลี้ยงกันอีกแล้วจ้าปุ่นพุ่นน่ะมึงนี่จ้ะพี่น้องงามบ่ป๊าดมาผู้ดีแท้นี่นี่แต่ผู้ดีทั้งนั้นเลยจ้ะพี่น้องมึงนี่โอ้ยสิเต็มตาข่อยแล้วฮะน่ะไปไปต่อค่ะไปไปใหญ่แล้วก็หาอยู่พุ่นโอ้ยจ้ะพี่น้องพ้ออีกแล้วดอกนี้คือเป็นมุนๆนั่นน่ะโอ้ยบ่มุนดอกจ้ามันเป็นจังซี่เองเกิดขึ้นมาแบบนี้เป็นแตกๆจ้ะอืมโอ้ยคือไงออกยากแท้พี่น้องใหญ่คักหลายเอามีดก่อนอืมจ้ะพี่น้องป๊าดที่โทษจนว่าแตกค่ะพี่น้องมันใหญ่หลายเบิ่งนี่โอ้ยโอ้ยตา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 ยใหญ่โพดใหญ่โพดจนว่าแตกมุยุเลยแข็งแข็งจ้าไปเดี๋ยวยังตัดไปไปต่อค่ะเต็มตาก่อนเลยอืมเออ
Get me some of those.
ฮะตัดขาก่อนจ้ะพี่น้องนี่ป๊าดโถโพดโพดให้จ้าจนมาแตกว่ามันตาบักเขียบแตกคักหลายกำกับบ่หุม บักงาม โอ้ยฝนสิมาแล้ว พึมพำพึมพำมาแล้วพุ่น ฟ้าฟ้าก่อน ฝนฝนไล่แล้วพี่น้อง โอ้ขานี่บ่ได้ จ้าพี่น้อง โอ้เด็กเครื่องตาใหญ่อยู่จ้า พุ่นน่ะพี่ตาดอกงามๆ พุ่นน่ะ ไปจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้า ไปใส่รถกันสิไปป่าไม้บาดที่นี่ไปจ้า บ๊ายบาย